30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินนาเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ
<laughs>
ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้น
อันนี้ท่าน
มีพืชนำได้ชื่นใจ
รองอธิบ้ดีกรมการพัฒนาชุมชนครับท่าน มาเยี่ยมแปลงบริเวณต้นแบบ
ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ
พ่ออลาม แก้วเขียวนะครับ
และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย ศาสตร์ ชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล
ทำเป็นร่องน้ำ
โอ้ยขอบคุณเลยหลาย
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ยัง ว้าวบ่สนตึกเลย
เดี๋ยว
สำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะขอกราบขอบพระคุณท่านนะคะที่ให้เกียรติมาเยี่ยมนะคะ แปลงโคกหนองนาของพ่อเรานะคะ อำเภอแก้งคร้อนะคะมี10ตำบล126หมู่บ้านนะคะ ซึ่ง ทางดิฉันขออนุญาตแนะนำเจ้าหน้าที่นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนก่อนนะคะท่านแรกนะคะที่มงคลแก้วพรมนะคะนี่คือพี่ใหญ่ของเรานะคะ จะอยู่กับทางนปตนะคะต่อแต่งครัวเรือนต้นแบบนะคะคุณวรชนนท์กาดเมืองนะคะนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะคะแล้วก็น้องชฎาพรนะคะอินทชัยนะคะ แล้วก็น้องสิริพงษ์พ่อมณีนะคะ น้องนภาลัยยอวิสุทธ์นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของพวกเรานี้ก็จะมี6ท่าน6คนค่ะ ในส่วนของโคกหนองนานะคะ การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะคะของอำเภอแก้งคร้อเราเนี่ย ถ้าระยะที่1เนี่ยมี13แปลงนะคะ3ไร่12แปลง1ไร่1แปลงระยะที่2นี่ก็คือ10แปลง3ไร่3แปลงแล้วก็1ไร่7แปลงนะคะ ครัวเรือนต้นแบบนะคะยืนขึ้นให้ท่านรอง ทั้ง7ท่านเลยค่ะ
เรียนพ่อเรียนอะไร
อันนี้ก็จะเป็นครัวเรือนต้นแบบนะคะ ค่ะแล้วก็จะขอบคุณค่ะแล้วก็น้องๆนะคะพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะคะ ก็ ทั้ง7ท่านนะคะจะมีความรักความสามัคคีนะคะ การเอามือสามัคคีนี่ก็คือถ้า3ครั้งนี่ครบทั้ง3ครั้งเลยนะคะแต่ว่า ระยะที่1นี้รุ่นที่1นี้ครบนะคะแต่ระยะที่2นี้ก็คือท่านนายอำเภอท่านบอกว่าสถานการณ์โควิดอยู่นะคะก็เลยว่าเดี๋ยวพอซาซาเราก็คงจะดำเนินการเอามือสามัคคีต่อนะคะค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านพ่ออลามนะคะได้นำเสนอท่าน รองอธิบดีนะคะว่าความเป็นมาแปลงนี้ยังไงนะคะ